อาจารย์ครับที่เขาเล่ากันว่าครูบาอาจารย์มาสอนเราในสมาธิ มาสอนเรานั่งสมาธิเป็นยังไงครับ ส่วนมากมโนนะอย่าไปเชื่อนะ ส่วนมากมโนนะ มโนหนักเลยนะที่บอกว่ามีคนมาสอนตอนนั่งสมาธิเนี่ย คือคือตอนนั่งสมาธิเราต้องทิ้งทุกอย่างนะอย่าไปเชื่ออะไรสักอย่างเลยมันมันไม่มีหรอกว่าจะมีคนมาสอนนะ แต่แต่คนที่สอนเราจริงๆนะคือเสียงของเรานะเสียงของเรา แล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาเคยปฏิบัติแล้วฟังท่านเทศว่าตอนที่เรานั่งสมาธิแล้วตอนที่เราแบบไม่มีสติเนี่ยเสียงเสียงที่ท่านเทศอ่ะ ก็จะขึ้นมานะเป็นสัญญาเป็นสัญญาของเราก็จะขึ้นมาบอกเราว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ อันเนี้ยถูกนะถ้าถ้าบอกว่าเป็นครูบาอาจารย์มาสอนแต่ถ้าเป็นเสียงใครไม่รู้ เป็นใครก็ไม่รู้มาบอกให้ทำนั่นทำนี่อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะหลงทางแน่นอนนะ ก็เส้นทางนี้มันมันยากนะถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ อย่างผมเนี่ยก็ ก็มีครูบาอาจารย์นะ <coughs> ถ้าถ้าแบบไม่มีครูบาอาจารย์แล้วยุ่งเลยนะ <laughs> ยิ่งเป็นระดับฌานสูงๆอ่ะมันมันผ่านเองไม่ได้นะมันผ่านเองไม่ได้ อย่างตอนที่ผมแบบ เอ่อฝึกควบคุมตาทิพย์เนี่ยตอนที่เห็นแบบมันเป็นกระดูกอ่ะมองใครก็เป็นกระดูกนึกถึงใครก็เป็นกระดูกอ่ะไม่มีใครช่วยผมได้เลยนะคือตอนนั้นแบบทุกข์แบบ เห็นเห็นความทุกข์ที่แบบทุกข์มากเลยนะขนาดได้ยินได้ฟังมานะพระอาจารย์ตีเล่าเรื่องตอนที่ท่าน สำเร็จตาทิพย์หูทิพย์ได้พร้อมกันท่านก็ผ่านได้ด้วยตัวเองนะแล้วตอนนั้นน่ะผมก็แบบ ไปนั่งไปนั่งควบคุมมาอย่างผมไปถามพ่อขาวอ่ะ ผมก็ถามพ่อขาวครับผมจะ ทำได้ยังไงเงี้ยพ่อขาวบอกว่า ให้ไปหาวิธีเอาเองเนี่ยคือแบบพระอรหันต์ก็ช่วยเราไม่ได้นะเมื่อเราเจอสภาวะที่มันแบบ จะต้องจะต้องข้ามไปข้ามไปให้ได้อ่ะก็คือมันมันทุกข์ไง แต่พอผมไปนั่งพิจารณาไปนั่งแบบ ให้ให้ให้มันแบบ ยังไงอ่ะ ให้มันเข้าใจอ่ะไปนั่งให้มันเข้าใจแบบ มันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะจนแบบภาพครูบาอาจารย์ขึ้นมาภาพอาจารย์หมอขึ้นมา นึกถึงหลวงปู่มั่นบ้างหลวงปู่แหวนบ้างอย่างเงี้ยก็คือแบบคือตอนที่เราทุกข์ในการปฏิบัติธรรมในการเจอสภาวะต่างๆเนี่ยการนึกถึงครูบาอาจารย์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะก็คือแบบเราอยู่ในสภาวะเนี้ยไม่ไม่ไม่มีใครช่วยเราได้นะเพื่อนเราคนที่เรารู้จักพ่อแม่ช่วยไม่ได้เลยนะช่วยไม่ได้เลยเวลาเกิดสภาวะทางธรรมครูบาอาจารย์เท่านั้นที่ช่วยเราได้นะ ก็ต้องมีนะ <laughs> เวลาเจอเจอสภาวะอะไรอย่าง ท่านอิงบอกมาถามผมเนี่ยผมก็ จะว่างนะถ้าผมว่างผมจะตอบให้เร็วที่สุด ก็ผมก็เข้าใจท่านนะแบบเวลาเกิดอันนี้อันนี้ท่านก็อยากถามเนี่ยอยากถามว่ามันเป็นอะไรก็ท่านก็จะผ่านไปได้นะถ้าผมตอบให้ท่านอะไรประมาณเนี้ย ก็ ประมาณนี้นะ <laughs> อย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อว่ามีใครมาสอนนะ